โตแล้วสมมติกูเน็ตหลุดขึ้นมาทำไงวะ
จบ
มันต้องเล่นใหม่ปะวะ
มันกินเน็ตได้ล่ะ
ไม่ ไม่ถึง stream ไง <laughs> คิดสภาพถ้าเน็ตหลุดอะ นี่กูมีขนมด้วยเตรียมขนมน้ำไปแล้ว กูเช็คก่อน น่าจะพร้อมแล้วมั้ง Resident Evil 5แล้วมันต้องทำไงต่อโตกด yes แล้วกด no อะ พอกด play ปุ๊บมันถามว่า yes หรือ no อะ yes no okay พี่ควรตอบว่าไงดีอะ
ผมก็ไม่รู้มันเล่นด้วยกันยังไงอะ
อ่ะอ่ะฮะ แต่มันเล่นได้อ่ะแต่ต้องทำยังไงเพราะเราซื้อเกมแท้แล้วเล่นด้วยกันได้ มันต้องมีวิธีดิโต
ได้ได้
อย่างแรกเลย มันต้องเป็นเพื่อนกันใน stream ก่อนเว้ยอันนี้คือชัวร์สุด
ใช่
stream YouTube ยังไม่เปิดดีกว่าเดี๋ยวมันกินเวลา ปิด stream YouTube ไปก่อนดีกว่า